เออ
พ่อน้องใช้ผ้าบ่นี่ฮะ
แม่น
พ่อ พ่อไม่บ่คืออะไร พ่อ
บ่พ่อบ่ได้เป็นพ่อใหม่พ่อเก่าเพิ่นนั่นแหละ
โอ้พ่อ
พ่อเข้าบ่
โอ
แม่น้
พ่อเก่า พ่อน้องใช้ผ้าเพิ่นมาหาพี่น้องเนาะ มายังเอาเงินมาให้ลูกบ่โอ้ ให้แสนหนึ่งพ่อ เอาเอา
ก็เลยใบเช้าเพื่อมีนะ
กอดพ่อด้วยขอบใจในแม่พอให้ฮะ ขอบใจเพิ่นนะแม่
หวาน
ฮะ ยืนในไกลพอดูเบิ่งดูคือกันอยู่บ่เบิ่ง ให้ เอฟ ซี เบิ่งอ๋อโธ่
อ่ะก็เลิกไปอย่างนี้
เจ้าเจ้าเฮ็ดเวียกหยังอะนะ
เอาเข่าขึ้น
ขึ้นเข้า
เออ
โอ
มาจากไห้นวะ
หน้ากระมู
โจรบ่จะว่ากี่นี่เว้าสิพ่อตัวเองก็เป็นโจรหมออันนี้โอ้ย
ว้าวก็ได้ไง ว้าวว้าวว้าว
อ่าเอาแม่พอให้อีกแล้วฮะ
เอา เอาไว้ให้นี่เด้อ
อืม
ได้คนละ
โดยแล้วว่ะ
ไปเมื่อเด้อ
ขอบใจพ่อก่อนนะแม่
ได้
อ่าพี่น้องเนาะผู้ใดมาหาน้องไฟฟ้าเพิ่นมาเบิ่งดูผู้ใดมาหาเจ้านี่ หาหน้าผู้ อยู่ทางผู้
โจรเขาสวยเลยโจร
ฮะ ฮะ
โจร
โจร เป้าไปไปเบิ่งดูเพิ่นสิเอาหยังให้ฮะ
โจร
พี่พี่พี่
โจร โจร
โจร ใครโจร เอ๊ะฮะเพิ่นว่าหยัง
อยาก
ใครอะน่ะ
ออกเก่าฮะ
พอเก้า โอ้ อันนี้บ่พอเก้าเจ้า
เงินบอกของกันนะ
อ้าวอ้าวอ้าว ใช้อันนี้ออกบ่ได้ไปจักอันนี้
จะได้สิพัน
ถ่ายได้อยู่บ่นี่
ถูกไม่ไป
ถ่ายได้อยู่บ่อ้าย
ได้
อ่า
นี่ฉัน
สบายดีเด้อ
เออ
พ่อน้องใช้ผ้าบ่นี่ฮะ
แม่น
พ่อ พ่อไม่บ่คืออะไร พ่อ
บ่พ่อบ่ได้เป็นพ่อใหม่พ่อเก่าเพิ่นนั่นแหละ
โอ้พ่อ
พ่อเข้าบ่
โอ
แม่น้
พ่อเก่า พ่อน้องใช้ผ้าเพิ่นมาหาพี่น้องเนาะ มายังเอาเงินมาให้ลูกบ่โอ้ ให้แสนหนึ่งพ่อ เอาเอา
ก็เลยใบเช้าเพื่อมีนะ
กอดพ่อด้วยขอบใจในแม่พอให้ฮะ ขอบใจเพิ่นนะแม่
หวาน
ฮะ ยืนในไกลพอดูเบิ่งดูคือกันอยู่บ่เบิ่ง ให้ เอฟ ซี เบิ่งอ๋อโธ่
อ่ะก็เลิกไปอย่างนี้
เจ้าเจ้าเฮ็ดเวียกหยังอะนะ
เอาเข่าขึ้น
ขึ้นเข้า
เออ
โอ
มาจากไหน้วะ
หน้ากระมู
โจรบ่จะว่ากี่นี่เว้าสิพ่อตัวเองก็เป็นโจรหมออันนี้โอ้ย
ว้าวก็ได้ไง
เออเอาแม่พ่อให้อีกแล้วฮะ
เอา เอาไว้ให้อ้ายนี่เด้อ
อืม
ได้คนละ
โดยแล้วว่ะ
ไปเมื่อเด้อ
ขอบใจพ่อก่อนนะแม่
ได้
เออสิบเมื่อจะอยู่ใช้เดี๋ยวนี้
บอกเอามากินรถอยู่พังโฮ
ฮะ
อยู่ทางแบกพังโฮ
ทางแบงปะโท
เออมาแต่ทางใดอะดิ
เอา
อืม
มาแต่พังโฮ
โอ้พ่อน้องสายฟ้าบ่
แมน
พอแท้ๆเลยเนาะ
อืม
อ่า
กอกกกอกเข้า
อืม
เออน่ะคือกันเด้เนาะนี่เนาะ
ขอบใจนะ ขอบใจเด้อ
โดยโดย
เมื่อก่อน
โดยโดยใกล้บ่บ่จะอยู่
บ่ไกลสามละ
ใกล้นี่บ่
อืม
เออขอบใจ
โดยโดยไปไปให้พาไปเข้าไปในไปดิโอ้ยว่าว่าโจรคอยตกใจ
กำลัง
เนาะ
เออไปแล้วผมด่าพ่อเพิ่น
ก็สิว่าผู้ใด
เออ
เข้าห้อง
เอาแลนแล้ววันนี้พี่น้องเนาะ
สายฟ้าพี่
เออพอเพิ่นมาแวะหาโอ้ถือว่าครั้งแรกเดี๋ยวนี้น้องๆบัดไซก็หาก็เคยเห็นพี่น้องเลยอ่าหาก็เคยเห็นพ่อสายฟ้าเนาะอืมเอาเอาก็พอเพิ่นมาแวะเอาเงินเอาคำให้เนาะเพียงเนาะเออ
บอกเงินมาให้กับเมียงกระแลมบ่เลยว่าโจรให้จนตกใจจนวัดอ่า
อ๋อโหเว้ย
เพิ่นว่าโจรเนาะ
จะบ่ฮู้ เออเจ้า
เพิ่นก็ จนว่า
เขาเห็นตัววิ
ข้อยกำลังสิไปอันจับไม้ได้กี่นี่
เออ
แหมว่าหยอก
พี่น้องเอ้ยว่าโจรโจรว่าซั่นเนาะ
บ่จื้อพ่อตัวเองบ่นะคือว่าหยอกซื่อ
บ่จือฮะ
ใช่มามาเบิ่งพี่เนาะ
บ่จื้อ
เลยแต่ร้อนเติบเลยแหละ
เอานางพี่นะ
นั่ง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 
เจ้า เจ้าก็บ่ได้เห็นเพิ่นแต่โดนแหละ
เลย
เออ
อ๋อ เพิ่นบ่ได้สู่มาหาบ่ซะ
บ่
เพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนี่อยู่ทางแบงนี่
น้องบ่ไซ โดยน้องบ่ไซแฮงกระเต็กและพี่น้องแฮงบ่ฮู้เลยแหละบ่เคยเห็นถือว่าครั้งแรกได้เห็นพ่อเพิ่น
สามหลัก เจ้าก็บ่เคยเห็นคุณพ่อเจ้าเด้
พ่อค่อยพ่อค่อยก็เห็นนั่นแหละ
อ่ะเจ้าว่าเจ้าก็คือกันเจ้า
เอ้าข้อยว่ากูบ่เคยเห็นพ่อน้องสายฟ้าเทื่อบ่เคยเห็นพ่อน้องเพิ่น
เออ คือกันอยู่เนาะ
ถือว่าครั้งแรก
บ่เราอยู่บ่เราแบกเขาทั้งแหวนอะไรเด้
หน้าตา โอ้โดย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 ใกล้ๆนี้เนาะซะเนาะ
อืม
โดย
อืม เออ
เห็นพ่อซื้อกระแลมมาให้
เอาเงินให้เท่าไรเพิ่นเอาให้ฮะ
นับเบิ่งดูนับเบิ่งนับเบิ่ง
เอาไว้ดีๆเด้อเบิ่งดูเท่าไรแสนหนึ่ง
เลย
ปันกันเด้อ
แสนห้าสิบโอ
แสนห้าสิบพัน
้ เก็บไว้ดีๆเด้อปันกันให้ให้อ้ายจักห้าสิบก็ได้ให้อ้ายฮะ
เลย
เจ้าคือให้อ้ายน้อยแท้นะ
ฮะเอาให้ข่อยมันได้ห้าสิบหารสามบ่เออเงินแสนห้าก็หารสาม
เออหารสามเออโอเคโอเค โอเคโอเคอื
เนาะ
<laughs>
มข่อยบ่เอาดอก
เก็บไว้ว่าหยอกก็ซื้อเก็บไว้ไว้ซื้อบัตรยามจำเป็นหาแล้วยามสมัยบ่อยู่บ่มาเนาะ
มาแล้วผู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเฮือนเบิ่งชานน้องสายฟ้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม เก็บไว้เด้อ
มาไปก่อน
อืม ไปใช้บัดนี้
กำลังแสนบ่าวอยู่
แลนบ้าว เออไปไปสัตว์พี่น้องเนาะเดี๋ยวก็
โอ้สูงสูง
พาเบิ่งบ่าวเบิ่งเวลเพิ่น
ว้าวขึ้น
อ้าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะโอ้พอดีทางอ่า ข่าวไอรี่ไอ้ยาคนก็ อ่ามาพอดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเอาพี่น้องเลย อ่าเบิ่งพอสามเพิ่นก็ ก็ขึ้นก็ ใกล้สิกุ้งแล้วทางนี้ก็ได้เนาะ เอาก่อนอื่นบทกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี ป้าลุงและ เอฟ ซี กันทุกๆคนพี่น้องเนาะ อ่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าสายกบ สายบุญคือว่า อ่าคลิปนี้เดี๋ยวเสียลงช่องน้อยซะเพียงเนาะเสียลงช่องพอตะวันเมลาพี่น้องเนาะ อ่าผม อันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตอนสี่ อ่าสี่ค่ำแล้วแหละพี่น้องเนาะก็หาหกโมงแล้วแหละพี่น้องตอนนี้ก็ได้เนาะ ทางหมอยาเพิ่นก็ได้ อ่าซื้อหยังมาพี่น้องเนาะ ซื้ออ่า บานประตูพวงเอี่ยมกับประตูใหญ่มานะพี่น้องเนาะ อ่ากินนี่ก็ทางพอน้องสายผ้าเพิ่น
สามกับบ่ายโมงหาเลยไม่เที่ยวหนึ่ง
อ่ามาหาพี่น้องเนาะ
ไปเที่ยว
ไม่ยังเดี๋ยวนี้ฮะ
และสามสามกับบ่ายโมงหาเลยไม่เที่ยว
แบต แบตโทรศัพท์เจ้าฮะ
เลย เลย
อืม
สามกับบ่ายโมง
ไม่ได้ไปหาอาบน้ำไว้เด้อมันค่ำมันหนาวเด้อ อ่า
โอ้โห
ค่ำแล้วมันสิหนาว อาบน้ำอาบในไว้เออไผซื้อมาให้นี่มาพี่มาพี่
บ่ยาวได้
เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเนาะ นะ เอ๊บอืม บ่าวยาบ่ซื้อมาให้
โดด
โอ้นะครับพอดีอีกเนาะ เออเออเออ
เท้าดิ
ฮู้บ่อีหยังอันนี้ฮู้อยู่บ่
โอ้โหเยอะ
คือหยัง
ประตู
ประตูเอ่อประตูตัวน้อยครับประตูหยัง
ประตูของเอี้ย
เออฮู้อยู่เนาะฮู้ก็สาวพรอยู่นี่สาวพรบ่ฮู้สำหรับสาวพร <laughs> เออเพิ่นซื้อมาจากอันน่ะประตูบ่เงียบนะ
ตู้เอี้ย
นับเบิ่งดูเป็นบ่
คือจะทำว่า สามหนึ่งสาม
สามบวกสามเป็น
หก
หกอัน ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่สอง
ตัวใหญ่สอง
เป็นแปด
รวมกันเป็นแปดโอ้ เก่งอยู่เลยเนาะ สิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่
สิบบวกสิบ
เป็น
เศร้า
โอ้ สามบวกสาม
เศร้าเศร้าเป็นสี่สิบ
โอ้ เออเออเออคือว่า เก่งเด้นี่เนาะ เออเธอมีอีหยังพร้อมครับก่อนมีช่างมันพร้อมบ่มันพับพร้อม
เด้อ ตอนนี้เราบ่ฮู้เลยยังบ่ได้นับ
อืม
ลายพวก
อืมอืม
หนาวเด้
หนาวจังหวะไปอาบน้ำไว้เด้อ อืม อาบน้ำไว้จังหน่อย ง่ายจะบ่มาเลยเนาะ
ทางเมืองก่อน
ทางเบิ่งก่อน อืม อ่าอ่า
เป็นไรเนาะ
อากาศตอนนั้นนะ
ใกล้
มาพี่มาพี่ มาไม่ข่อยไป ไปไปเบิ่งเพิ่นก็ได้
เอาหัวข้างในแท้นี่
อืม ทางโพสานกันเนาะ
บ่มีบ่มีแล้ว
เนาะ อ่า
ยังจะว่า
ใช้สีคุ้งแหละ ข้างนี่กันเนาะ
หนึ่งสอง
เอาข้างนี้ได้แหละพักว่าพอทางคือลุยเลย
ที่ก็เจ็บลุยเลย
อ่า
เอาไปทดสอบ
อืมอืมอืม
โอ้ มาหันนะบ่นี่
อ่าอ่า อ่า
เอาไปให้มันบ่
แล้ว
เจ้าตัวนั้นคือกันบ่
มีกันสอง
เออ ให้อันนี้ก็ โอ้หักหักแต่ถามชื่อทุกมือ
อืม
เบิดเลย
จวดจ้าดเนาะ คือว่า ผาที่สามได้นี่พี่น้องเนาะผาที่สามที่คุ้งแล้ว ผาที่สามพี่น้อง อืม
แต่วันนี้วันนี้เราว่าเกิด เอา โอ้แล้วนี่ดีเลยเนาะ โอ้ ไปถามนั่นแหละ
แล้วก็ใช้ไม้ด้วยพี่น้องไปพูดยัก
นี่บ่
ไม้ครับ
โอ้ผ้าน่ะมาลูกค้า เออดำๆนี่แหละเออดำๆนี่แหละ โอ้ยไม่ชีเป็ดเด้
อืม
อ่า หมุนเนาะจะหมุนเนาะเออจะจับเลยเออ โอเค
เฮ็ดเวียกอยู่สูงมีบ่ซอยกับใครพี่น้องเนาะ สั่นแหละเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่โอ้ย บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดี จะชื่อยัง เออ แค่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  เออขอบใจหลายๆนะน้องเด้อขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆมาช่างมาจะใช้อันนี้
เออมาไปไทย
เออผมผมเนาะนี่นี่เลยเนาะ
นี่แหละ
เยี่ยมเนาะ
นะ
เบาเลยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เรื่องเราไม่ นี่แล้วครับหาซื้อยากแล้ว
หาซื้อยากเวลาเขามีไหม
นี่มันยาวบ่อยู่มันอยากได้ แต่ว่าจะ
อีกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แรกคือเรา ซื้อโมนี่นี่อันยาว นี่แหละ
ปูนปูน
ให้พี่เขาได้
เอ้า อึ๊บ
เลยว่าแต่พี่แล้วเราจะพี่
อืมอึ๊บ
เออนี่เลย หมุนลงไป โอ้
อ่ะอ่ะอืม
เจ้าอายุจักปี พ่อจะชื่อยัง แม่จะชื่อยัง เอ๊ะเอ๊ะ ฮะพ่อจะไปใช้
นี่แต่หัว
บรรยากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด็ก
ค่ำมาแล้วก็เริ่มหนาวออกแล้วบัดนี้
เออ
อ่าพอพอสร้างซักแห้งอยู่บ่มื้อแรกนี่
ฮะ สักครั้งเนาะเนาะ
บ่แล้วอาบแล้ว
นี่หน่อย
ฮะ
อาบแล้ว
อาบ่แล้วเลยซักแห้งอีก
ไปเลย ไปแล้ว
กินนี่ก็ มันสิอาบแล้ว
อืม
คือว่ายังฮ้อน
ยังฮ้อนอยู่บ่
ขายพวก
<laughs> ฮ้อนยังแหละ
เลยนะเฮ้ย
ฮ้อนแล้วก็โตแล้ว
เน็ตนี่เนาะ
อ๋อเนี่ยมันมีลายฮ้อนไอ้เนาะฮ้อนเงินฮ้อนคำ
โอ้
เออเป็นผ้าก็ได้
ฮ้อน มาอยู่แล้วตัวนั้น
คือน้องบัด คือน้องบัดไซนี่หนาวอยู่พี่น้องเนาะหนาวกายแต่ฮ้อนเงิน
นั่นไปเลย
กันนั่นแหละ ฮ้อนกันแหละ
ฮ้อนคือกันบ่
เออ
โอ้
คันบ่พื้นใช่ก็บ่ได้แล้วเว้ย
เออ
อากาศนี่หนาวอยู่ติ
อืม
หนาวจะจ้อยห่างกายนี่ แต่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
แล้วได้นี่พอจะย่อขึ้นบาทเดียวแล้ว
เออ ฮ้อนฮ้อนเงิน
ว่าว่า
เออ
เดียวสบาย
อืมอืมอืม
ว่า เออเจ้า ที่ลงไป เกิดมาพักเลยเออมันต้องพักเรื่อง ของบอลลี่แบบนี้
อันนี้มันพูดง่ายเพราะ
อืม จังเลยสุกมันก็เนาะ
แม่งแบบ โอเคอยู่แต่ว่ามันหายาก
ผสมต่อป่ะน่ะ สิผสมต่อเลย อ่า เบิ่งเบิ่งถามผู้ผสมปูนนี่ มันจะสอบแล้วมื้อนี่ เจออยู่บ่ ฮะ สองสอบ โอ้ เก่งเก่งเก่ง เออ กินแล้วบ่เพอมาให้ฮะ
ให้บ่
แซ่บอยู่บ่ มันจะทงอะไรกินน่ะ แค่ยัง อ๋อ ตอนแรกกินอีก โอ้ น้องมาใส่มาให้เพิ่นซองธงพี่น้องเนาะมาให้ พอสร้างกับเมียเพิ่นธงหนึงแล้วมาให้น้องใส่ผ้ากับบุตรวีแต่ว่าบุตรวีหดบ่อยู่ซ้ำ อ่า กะสุดแล้วแต่เพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นบ่อยู่กะให้ใส่ผ้าพอสร้างเมียเพิ่นกินพี่น้องเนาะ
ขึ้นหน่อยใช่เฮ้ย
อืม ให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ
หักมันฟิตนะ
เนี่ยกินแล้วแล้วแต่ไผสิกินก็กิน
เอาหูดีแท้ดิ โอ้พ่อฮะหูดีแท้เห็นในโทรศัพท์ฟิตฟิตฟิตใช่ยังวะ
อืม
กลัวคอยเบ้าอยู่
ไปไป
กับเสือตัวฟิต
อืม นี่เนาะพี่
ไม่เลื่อย
อืมนะ สุกขึ้นผสมปูนไปเอาเนาะ สอบหนึ่งบ่นี่คือครึ่ง ผสมอีกครึ่งหนึ่งเนาะ รอบแรงพี่น้องเอ้ยอ่า ใช่ไม่เปิดอยู่วะอืม รอบแรงพี่น้องเอ้ย เอาอีกครึ่งสอบให้แล้วอีกพาหนึ่งบ่ยังพานั่นเนาะ
โดย
ให้มันแล้วผู้ที่ห้องนั่นเลยนะพี่น้องเนาะ อ่า ไปพาเบิ่งตัวห้องที่ว่าพาที่ว่ายังบ่แล้วนะพี่น้อง อืม นี่พี่น้องเนาะ ยังเหลือภาพเบื้องนี้แหละพี่น้องที่ว่าเพิ่นยังบ่ทัน อ่าปิดห้องนี้เนาะ เพิ่นตอนแรกนี่เพิ่นสิก่อให้แล้วเลยเนาะตอนเลิกเลยนะเพิ่นสิก่อพี่น้องเนาะ ว่าตอนเลิกให้แล้วแล้วก็มื้ออื่นนี่คือมาต่อห้องนี้บัดนี้ ต่อพังนี้แล้วพังนั่นพังนั่นคือจบพี่น้องก่อเนาะ อ่าก็ พอสร้างเพิ่นสิติดประตูบ่ เข้าบ้านประตูบ่คือว่า เพิ่นสิ เทพื้นก่อนก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โดยโดย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เมาเหล้าได้บ่ได้บ่
เบิ่งเบิ่งใส่เฮ้ย
เริ่มแล้วนะฮะมือฮักอารมณ์
บ่นี่โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งบ่
อืม อ่ะ มาเรื่องเนาะ อืม เฮ้ยต้มยังชานี่เนาะ เออ
บล็อกก็ได้จริงๆเป็นแต่เรื่องนะ
โอ้ ต้มหน่อไม้ แกงหน่อไม้เด้อมือแดงเนาะ อ่า
โดยโดยสบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดีสบายดีฮะ
กำนั่นกำนิ่นครับ
เยอะ
เออ
เนาะ
กำกำหำกำหำกับเห็น
ฮะ
กำทำ
กับกำไปแล้วมันหนาวช่วงนี้
จุดไฟจุดไฟอีกเลย
จูอีกบ่
เบิดเลยเนาะ
พอแต่บ่หนาวติ คำมาแล้วเอาเลยแล้วนี่พี่น้องเนาะ เอ้ชุมหันใส่กันลูกวุ่นเลยฮะ ใส่ผ้าไปใส่เลยใส่ผ้า พุบเพืองมา ไปพุบเพืองมาแล้วอาบน้ำเด้อ น้ำก็ยังไม่ได้อาบใช่ไหมเจ้าฮะ
แกแกงละไม่บ่ได้เลย
แกงไหม
มี ซื้อมาบ่จากเครื่องแกง
บ่มีนะ
บ่ได้แกงกันไม่
น่ะ
แกงละไม่ล้วนเลย
ก็ได้แล้วเป็นยัง
โอ้
เอาทำบ้านแกงแบบ บ้านเนาะเนี่ย
ธรรมชาติเลยบ่อย
บริสุทธิ์แล้ว
อืม
ใช่พี่บ่าวแล้วบ่
โอเคน้องเนาะเอาเอา อืม
พอโตไปนี่เด้อไปเงียบบล็อกก่อน
โดยโดยโดยโอเคโอเค
บล็อกเย็นว่าเพื่อเราหาเย็นหาปืนนะ
โดยโดย
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเรา
ให้ให้ไอ้ชุกบอกคือไอ้ยาวแกงนี่ เจ้าว่าสิแกง
เอ้ยแล้วสิเกิด
อ่า
เกิดครับ ไม่เกิด
ต้มกินแมลงแกงกินแมลงพี่น้องเนาะ อ่ะอ่ะ อืม เป็นทางภาษา ตัดบล็อก ใส่แล้วพี่น้องเลย อืม โอ้วัยรุ่นนี่โอ้ บาร์บี้ได้เนาะผู้สาวกอดแอลซ่อนท้าย กินเต็ม เสียงก็สีดังเนี่ยได้พี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวไปคุณก่อน เสียงมันดัง หาสายผ้าก่อน เออเธอผู้จะใส่ลายจะใส่ลาย เอาไม้พอใส่ฮะ เอาอีกแล้ว โอ้โทษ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  เอาคอนไม้นี่บ่ใส่เนาะ คอนไม้ใหญ่เดี๋ยวนี่ พอแล้วครับ
ไปเครื่องไปเครื่อง
ไปอาบน้ำไปไปดิไป ไปอาบน้ำไว้ไป อาบน้ำไว้ไว้
เออฉีดมาไว้ก่อน
เออเอารถถีบไว้แล้วอาบน้ำเด้อ มันเด็กเลยเด้อมันค่ำเลย ใส่เครื่องตัวนี่เฮ้ย ไอ้บอกให้ใส่กลางจุบดี มันปิ้วไว้ยังว่าอยู่ คันบ่ใส่กลางแล้วมันปิ้วไปเบิดเลย
ไอ้พี่บอก
ใช่ใส่กลางไว้จบดีมันจังบ่ปิ้วเครื่องฮะ
เอาไปแล้ว
ฮะ
ฟังเมื่อเร็ว
เออเมื่อโลดเมื่อโลดไปเมื่อเมื่อสไป
ไอ้
เนี่ย
เมื่อเร็ว
กินน้ำก่อน
ฟังเมื่อเร็ว
เฮ็ดดีๆรถถีบมาหักษาเนี่ย เมื่ออาสิบอกนี่เว้ย เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเรียกว่าหักษาในรถถีบหาเด้อ ฮู้จักอยู่บ่หักษาแนวใด ฮะ
เลย
ฮู้จักอยู่บ่ จะ คอยขี้คอยอันนั่นแหละจะเฮ็ดมันถิ่มนั่นนี่แต่มันหักมันเพ เพิ่นซื้อให้แหละ โดยโดยเอามีแต่ว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ อ่าช่วงแรงๆเนาะอยู่บ้านเพื่อนของน้องสายฟ้าบรรยากาศประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะ อ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำลายทางพ่อน้องสายฟ้าเพิ่นก็มาเยี่ยมมา เอาเงินให้พี่น้องก็แสนห้าพี่น้องเพิ่นเอาเงินมาให้ลูกเพิ่นเพิ่น เพิ่นก็ได้เนาะ เอาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำลายที่ดีมีแฮงไปพี่น้องเนาะโดยโดย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี